แชมป์ดวลเพลง 50 สมัยเคยสร้างปรากฏการณ์ไว้นะคะ
จ้ะ
และที่สำคัญตอนนี้เป็นศิลปินน้องใหม่นะคะ จากค่ายแกรมมี่โกลด์ด้วยน้องเพชรคฑาวุธสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนั้นนี่ก็คือโอ้โหฮือฮาเลยเนาะ
ใช่
ครับ
เป็นตั้ง 50 สมัยแต่ว่ากว่าที่จะมาเป็นศิลปินในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
คือขณะที่มาแข่งดวลเพลงนี้ต้องนอนวัดอะไรเหรอลูกยังไงครับ
ใช่ครับ ก็คือน้องเพชรเนี่ยเริ่มเข้ามาประกวดตั้งแต่ในกรุงเทพตั้งแต่แบบเด็ก
ครับ
ๆ เลยครับ ก็จะต้องมาแบบขับรถมานั่งรถมาอะไรเงี้ยคือขับรถจะเป็นช่วงหลังแล้ว
อืม จ้ะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆจะต้องนั่งรถตู้นั่งรถแท็กซี่อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีที่นอนก็ต้องไปนอนที่วัด
มาจากไหนลูก
มาจากไหนลูก
มาจากเพชรบุรีครับจังหวัด
พี่แจ็ค เพชรบุร
อ๋อ
ใช่ครับเข้ามาในกรุงเทพ
ี ก็ไกลอยู่นะ
ไม่อยู่ครับ ไกลเลยแหละครับ
ก็ต้องมาอาศัยนอนวัด
<laughs> ครับ
ใช่ไหมลูกเห็นบอกว่าตอนแรกตัดสินใจว่าถ้าไม่ได้ดวลเพลงนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะร้องเพลงแล้ว
ใช่ครับ มีคิดอาจจะครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออ เพราะอะไรเอ่ย ณ ตอนนั้น
อาจจะเพราะแบบเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มอะไร
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะน้องเพชรเคยแบบเป็นศิลปินมาช่วงหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีผลงานหรือว่าอะไรเท่าที่ควร
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไปทางอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราก็โตด้วยแล้วอะเนาะอาจจะไปทำอย่างอื่นก็แต่ก็โชคดี
ใช่ครับ ครับ
ที่ทำให้ได้50สมัย
ใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นศิลปินในวันน
ถูกต้อี้งครับ
ก็เลยมีเพลงนี้ด้วยไหม
มีเพลงนี้ด้วยครับ
เกี่ยวข้องด้วยไหมกับชีวิตที่เป็นมา
เกี่ยวเลยครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจน้องเพชร
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงแรกในนามศิลปินแกรมมี่โกลด์ที่แบบได้ร้องคนเดียวด้วยเป็น
ว้าว
ซิงเกิลเดี่ยว
เป็นศิลปินเดี่ยวเนาะครั้งที่แล้วมา
ครับ กับอาเสถียร
เออ
<laughs> ยังแซวอยู่เลยว่าไม่ช่วยอาเป่าขลุ่ยหรือมาออร์แกน
นะ
ครับ
อะเนาะแต่อันนี้มาเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรลูก
ให้ฉันไว้ใจเธอนะครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ไปฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นความโชคดี ที่มีเธอเคียงข้างใจ คนที่ฉันรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ใจนึกเจอ ในโลกวุ่นวน ใจคนดูยากเสมอ ยกเว้นคนเดียวคือเธอ ที่ฉันเมมชื่อว่า safe zone ให้ฉันไว้ใจเธอนะ ปลดกติกาของโลกทิ้งไป เรื่องเจ็บก็เล่าเศร้าก็ระบายอ้อมแขนใจ เธอโอบกอดฉัน เธอคือความรักเธอคือหัวใจเธอคือดอกไม้เติมความชื่นบานเธอคือของขวัญพิเศษของฉันคือเธอเท่านั้นที่ฉันมั่นใจเธอคือ safe zone ของฉันเสมอมั่นใจว่าเธอคือพื้นที่ปลอดภัยขอบคุณเธอนะที่มาทำให้ฉันหายใจได้ต่อ เธอคือความรักเธอคือหัวใจเธอคือดอกไม้เติมความชื่นบานเธอคือของขวัญพิเศษของฉันคือเธอเท่านั้นโน เธอคือ safe zone ของฉันเสมอมั่นใจว่าเธอคือพื้นที่ปลอดภัยขอบคุณเธอนะที่มาทำให้ฉันหายใจ ได้ต่อขอบคุณเธอนะที่มาทำให้ ฉันหายใจ ได้ต่อ
โอ
ขอบคุณคร้ับ
เพ
เชิญทางนี้เลยค่
ชรมานี่ลูกม
ครับ
ะเพราะ
าหุ
ได้เลย
มาก
ยเพราะมากเลยอะ
ขอบคุณครับ
เนาะ
ลูกคงลูกคอเต็มไปหมด
ครับ
อบอุ่นมากแล้วก็สื่อได้เลยถึงความรู้สึกเนอะของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณเนาะทุกกำลังใจนั่นเองนะคะเล่น
ใช่ครับ
MV เองด้วย
ครับใช่ครับ
ถูกไหมเพราะมันเป็นยังไงเล่น
ทีนี้เล่น MV เองครับ
MV เองแล้วโต่แล้วไง
นี จ้ะ
เล่นได้แล้วฝากไปดู
ครับ
MV หน่อยสิครับดูได้ที่ไหนครับ
ดูได้ที่ YouTube Grammy Gold Official เลยครับ
นะ
แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเลย
เนอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาจริงๆใช้เพลงแทนใจได้ทุกแพลตฟอร์มเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณน้องเพชรด้วยนะลูกน
ขอบคุณมากค
ขอบคุณค่
ะขอบคุณคร
รับขอบคุ
ะ
ับ
ณครับ